น้ำยากะทิ เอาเครื่องแกงมาปั่นเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเทลงใส่ใส่ในกะทิบนเตา เสร็จแล้ว เนี่ยเอาน้ำยาเอา ปลาใส่ใส่ไปกับเครื่องแกงแล้วปั่นปั่นเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในกะทิ เนี่ยน้ำยากะทิ
อืม
แล้วก็มีกระชายมีเครื่องแกงครบ และหอมกระชายที่
หัวกะทิใส่เลย
แล้วก็มันข้นนะก็เอาหางใส่ลงไป หางกะทิใส่ลงไปเนี่ย
อืม
มันข้นน้ำแกงจะข้นเพราะว่าใส่ปลาสองตัวปลาทู
อ๋อในในเครื่องแกงใส่ปลาทูไปสองตัวปลาทูย่างแกะแต่เนื้อ เอาไปปั่นรวมกันกับพริกแกง
ปลาทูไปย่างให้หอม
ไหนต่อ
อ้าว ปลามาปั่น แล้วใส่กะทิแล้วแล้วนี่เติมน้ำตาลลงไปช้อนโต๊ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะ น้ำตาลมะพร้าวมันจะหอม แล้วก็ ช้อนโต๊ะก็พอ
หอยช้อนโต๊ะอะ
น่าช้อนโต๊ะมันเยอะนะ เนี่ยน้ำแกงมันเยอะ ข้นอ่าใส่น้ำปลาลงไปสักช้อนโต๊ะ
น้ำปลา
นะ ช้อนโต๊ะเพราะว่าไม่ให้เค็มมากน้ำยากะทิไม่ต้องเค็มมากเค็มมากแล้วเดี๋ยวไปเติมทีหลังก็ได้ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดเยอะหน่อยมันจะหอม ราดจากหม้อ น้ำแกงข้นมากไอ้น้ำยาข้น
แล้วก็ผักถั่วงอกสตอ
เนี่ย อร่อย ที่มีเป็นจาน